ใช้งานได้ง่าย ไม่ต้องติดตั้งแอป รายงานผลได้ทันที แถมฟรีอีกด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกท่านนะคะ ไปรู้จักกับสื่อการเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ Zep Quiz นะคะ ที่เป็นมากกว่าเกม ตอบโจทย์ห้องเรียนยุคดิจิทัลค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะสอนให้ผู้ใช้งานนะคะ ได้ใช้ตั้งแต่การสร้างแบบทดสอบไปจนถึงการเล่นในห้องเรียนค่ะ Zep Quiz นะคะ เป็นแพลตฟอร์มเกมที่สามารถตอบคำถามออนไลน์ได้นะคะ เป็นตัวช่วยสำหรับคุณครูสร้างแบบทดสอบในรูปแบบเกมค่ะ ใช้งานได้ง่ายรองรับภาษาไทยนะคะ และเป็นการประเมินผลได้ทันทีผ่านการรายงานแบบอัตโนมัติ ขั้นตอนในการใช้งานนะคะ เราจะเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ โดยเว็บไซต์ Zep Quiz นะคะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ เราจะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ทุกคนกดเข้าสู่ระบบนะคะ โดยผ่านบัญชี Google ค่ะสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะคะ จะมีการกรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อเลือกประเภทให้เหมาะสมกับผู้ใช้งาน 2. คลิกสร้างแบบทดสอบค่ะ แล้วเพิ่มคำถามหรือจะให้ AI ช่วยสร้างได้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณครูมีแบบทดสอบอยู่แล้ว ก็สามารถคัดลอกเพื่อความสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
คุณครูอย่าลืมเลือกแผนที่นะคะ เพื่อใช้ในการทำแบบทดสอบค่ะ
3 ค่ะ เลือกรูปแบบของคำถามค่ะ เช่นตัวเลือก 4 ตัวเลือกนะคะ เป็นแบบปรนัย หรือเป็นแบบถามตอบแบบสั้นอัตนัยนะคะ และแบบถูกผิดค่ะ คุณครูนะคะควรเลือกแบบทดสอบนะคะ ให้เหมาะสมกับผู้เรียนค่ะ
ในที่นี้นะคะจะขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ แบบทดสอบศิลปะไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเรามีแบบทดสอบอยู่แล้วสามารถ Copy นะคะ หรือคัดลอกมาใส่ได้เลยค่ะ แล้วคุณครูอย่าลืมนะคะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องให้เป็นสีเขียวค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นปัญหาแบบถูกผิดนะคะ ถ้าเกิดว่าข้อไหนถูกเราก็ให้เลือกตรง O นะคะ แต่ถ้าเกิดข้อไหนผิดให้เลือกเป็น X นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นคำถามแบบตอบสั้นนะคะ ไว้ใช้สำหรับให้นักเรียนตอบคำถามสั้นๆ ง่ายๆ โดยการพิมพ์ค่ะ ถ้าสร้างคำถามเสร็จแล้วนะคะ ให้กดคำว่าสร้างเสร็จแล้วค่ะ
แชร์ลิงก์นะคะ กดเข้าไปที่ QR code นะคะ การใช้งานนะคะ เปิดสแกนให้เรียนเข้ามาในเกมนะคะ เมื่อเข้ามาในเกมเสร็จแล้ว คลิกคำว่าโปรไฟล์ค่ะ เพื่อแก้ไขชื่อหรือลักษณะตัวละครนะคะ อวตารได้นะคะ เปลี่ยนทรงผม ชุด สีผิว หรือตานะคะ อารมณ์ได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ นักเรียนจะชอบตรงนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าเขานะคะได้มีส่วนร่วมในการเลือกตัวตนของตัวเองค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าวิธีการเล่นน่ะ เราสามารถใช้คีย์บอร์ดนะคะ ในการควบคุมได้ เดินหน้าถอยหลังนะคะ ตรงปุ่มสามเหลี่ยมนะคะ ได้ค่ะ หากเป็นสมาร์ทโฟน สามารถใช้นิ้วเลื่อนผ่านมือถือเหมือนเกมทั่วไปได้เลยค่ะ เมื่อเล่นเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รายงานผลทั้งเวลาการตอบคำถามเป็นรายบุคคลได้เลยค่ะ ประโยชน์สำหรับครูและนักเรียนนะคะ ได้ข้อมูลการเรียนของนักเรียนแบบเชิงลึกนะคะ สร้างสื่อได้ด้วยตนเองรวดเร็วและก็ใช้งานได้ง่ายค่ะสำหรับนักเรียนนะคะ ได้เล่นเกมพร้อมกับคิดไปด้วย เรียนรู้แบบไม่ต้องเครียดนะคะ สร้างแรงจูงใจให้กับการมีส่วนร่วมสำหรับภาระงานท้ายบทนะคะ เพื่อให้คุณครูที่เข้าอบรมได้ทดลองการใช้งานจริงนะคะ จึงขอกำหนดหัวข้อภาระงานโดยให้คุณครูได้ลองออกแบบ ทดสอบโดยใช้ Zep Quiz นะคะ สร้างแบบทดสอบจำนวน 10 ข้อ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะคะ แชร์ลิงก์และนำไปแนบใน Google Form เพื่อรับเกียรติบัตรได้เลยค่ะ Zep Quiz จะทำให้ห้องเรียนของเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อีกทั้งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขอเชิญทุกท่านทดลองการใช้งานและสร้างความเปลี่ยนแปลง เพื่อพัฒนาการศึกษาไทยก้าวสู่การเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ